โยสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดมา ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าผมได้ซื้อ Power Rack ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งปัญหาก็เกิดครับตรงที่ว่าบาร์เบลมันใช้ด้วยกันกับตัวเก่าไม่ได้นะครับ บาร์ตัวเก่าตรงก้านจับเนี่ยมันจะสั้นกว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละ เอาเครื่องเก่านะครับ แล้วก็บาร์เบลตัวเก่าเนี่ยส่งกลับ ไปที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาใช้แล้วก็สั่งบาร์เบลมาใหม่ ในช่วงที่ประกอบ rack เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลย ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลากับการ cardio ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มา test เรื่องของความแข็งแรงของตัว Power Rack ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็อาทิตย์นั้นไม่ได้เล่น weight เลยนะครับ แล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดอีกนะครับ ก็ไปช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ทำให้ไม่ได้ซ้อมอีกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบเล่นจริงๆจังอาจจะมีแบบวิดพื้นเบาๆประปรายบ้างนะครับ ก็วิดพื้นสิบเซตอะไรแบบนี้ แล้วก็เล่นพวกยางยืดนะครับ ก็มีแค่นั้น ไม่ได้ซ้อมอะไรจริงจัง จนผ่านช่วงสงกรานต์ไปนะครับ ก็กลับมานะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมซ้อมกล้ามเนื้อหลังนะครับ ก็จะเป็น วันแรกที่ ได้ออกกำลังกายตามโปรแกรมแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าผมซ้อมอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็โปรแกรมมันก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับ แต่จำนวนเซตมันก็จะน้อยลงนะครับ จะเป็นแบบ ห้า เซตพื้นฐาน อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะไม่มีเคเบิลนะครับ ก็จะมีแค่บาร์เบลกับบาร์ดึงข้อนะครับ ก็จะใช้แค่บาร์เบลกับตัว Power Rack นี่แหละนะ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ หรือจะเอาไปลองเล่นดูก็ได้ ผมจะเขียนจำนวนครั้งจำนวนเซตนะครับ แล้วก็ชื่อท่าไว้ใน description นะครับ แล้วก็จะอธิบายรายละเอียดของแต่ละท่านะครับ ว่าเล่นอะไรยังไง ท่าแรกเลยก็คือท่า T-bar row นะครับ ผมจะเอา T-bar row มาเปิดก่อนนะครับ เป็นท่าหลัก
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
การจับแบบ V grip นะครับ ก็คือจับแคบ มันจะกระตุ้นกล้ามเนื้อแรดมากกว่า เป็นพวกปีกด้านล่างแล้วก็หลังด้านในนะครับ หลังช่วงกลางด้านใน อันนี้ความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่า T-bar row เนี่ยใช้หลังล่างน้อยกว่า แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อขาเนี่ยน้อยกว่า barbell row มากๆ ก็เลยจะชอบเล่น T-bar row ซะมากกว่า แต่ถ้าใครแบบไม่สามารถเอาบาร์เบลไปยัดมุมใดมุมหนึ่งของห้องหรือของ rack ได้ก็ เป็น barbell row ก็ได้ครับ แต่ตอนที่เราดึงเนี่ยบีบศอกนะครับ บีบหนีบศอกติดลำตัว feeling ทั้งหมดอ่ะมันจะไปกองอยู่ที่ปีกหรือกล้ามเนื้อแรดของเรา ในท่าต่อมาจะเป็น T-bar row เหมือนกันนะ จับคว่ำมือแล้วก็จับกว้าง ออกมาประมาณ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการ row ขึ้นมา
To hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built.
ในมุมนี้นะครับมันจะ ไป target กลุ่ม upper back trapezius อะไรพวกนี้หลังด้านบน แล้วก็หลังบนที่เป็นช่วงด้านใน
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't
แล้วก็ในท่าที่ สาม สี่ แล้ว ห้า นะครับ ก็จะเป็นท่าที่ใช้ บาร์ดึงข้ออย่างเดียวเลย ในท่าที่สามนะครับ จะเป็นท่าดึงข้อเป็น chin up นะครับ แต่จะจับเป็นแบบหงายมือ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่าการจับแบบหงายมือนะครับ มันจะกระตุ้นปีกแต่เป็นปีกที่ เขาเรียกอะไรอะปีกส่วนล่าง เวลาเราทำท่าแบบ front lat spread นะครับ มันจะทำให้ปีกเรามันดูกว้างขึ้นบานขึ้น
Remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not.
แล้วก็ในท่าที่สี่นะครับก็จะเป็น pull up จับแบบปกติเลยนะครับ เป็นแบบ อ่าเป็น normal pull up
But my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant.
และในท่าสุดท้ายก็จะเป็นท่า Wide Grip Pullup นะครับ จะจับแบบ Wide Grip Pullup จะจับแบบกว้างสุดๆเลยนะครับ ก็คือจะกระตุ้นเอ่อ teres นะครับ กล้ามเนื้อ teres จะอยู่ตรงแถวๆใต้จักแร้
No, I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
ถ้าเรามีกล้ามเนื้อ teres ในปริมาณที่เยอะหรือแบบมันมีความใหญ่ของ teres มันก็จะทำให้ปีกของเราอ่ะมันดูมีมิติที่กว้างขึ้นไปอีก สามท่าสุดท้ายนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแบบเอา bench เอาเตียงเนี่ยมาวางไว้ที่จะเป็นการใช้ขาในการ assist นะครับในการช่วยพยุงเราขึ้นไป ข้อดีของ assist form ก็มันจะนิ่งมากๆครับมันจะ stable แต่ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนบางคนดึงเก่งมากๆ ก็อาจจะไม่ต้องใช้ assist นะครับหรือถ้าคนที่เข้ายิมเนี่ย เขาก็จะมีเครื่องอะไรอะ pull up machine ใช่ไหมที่ว่ามีแบบเป็นเบาะแล้วก็รองเข่าแล้วก็ ยกนะครับแล้วตอนดึงมันก็จะช่วยพยุงเราขึ้นนะครับ ให้เราแบบ save แรงในการดึงข้อ ผมก็จะใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับ ในการซ้อมกล้ามเนื้อหลัง หลังซ้อมเสร็จผมก็จะกิน gainer นะครับ บางทีก็เป็น gainer ผสมกับเวย์ ที่ต้องกิน gainer เพราะว่าไม่ได้กินเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะ แต่กินเพื่อแค่ว่า คือเมื่อเช้าอ่ะตื่นสายแล้วก็กินไม่ทันอะไรไม่ทันก็จะเนี่ยกระดก gainer นะครับ ก็ จะทำให้เราได้สารอาหารที่ ครบถ้วน แต่ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการคำนวณแคลอรี่ไว้แล้วนะครับ ก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดู อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงกิน gainer นะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะมีเครื่องออกกำลังกายนะครับ อย่างแบบ Power Rack ตัวนี้นะครับ ในราคาที่เป็นมิตร ก็สามารถติดต่อร้านที่ผมทิ้งชื่อไว้ใน description ได้เลยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่อยากให้เพื่อนๆนะครับ มีอุปกรณ์ออกกำลังกายแบบ home gym ที่บ้านนะ ในเกรดที่มันดีๆ แล้วราคามันสามารถจับต้องได้ ก็ติดต่อไปนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากสอบถามหรืออยากแลกเปลี่ยนความรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เชิญคอมเมนต์ลงได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ